สหรัฐอนุมัติการขายมูลค่า 105 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อสนับสนุนระบบป้องกันภัยอากาศ Patriot SAM ของยูเครนรวมถึงการอัปเกรดเครื่องบิน M901 รุ่นเก่าให้เป็นแบบ M903 เพื่อให้สามารถยิงขีปนาวุธ PAC-3 ที่มีความก้าวหน้ากว่าได้การโจมตีโดยใช้อาวุธทางยุทธวิธี ATACMS โจมตีครั้งล่าสุดเกิดขึ้น 14 มกราคมที่โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ไบรอัน ATACMS ถล่มหนักฐานทัพทางทหารที่วอโรเนสทรัมป์อนุมัติด่วนพร้อมลูกจรวด Patriot PAC-3
Пизда бан.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับความสามารถในการโจมตีพิสัยไกลของทางฝั่งยูเครนดูเหมือนตอนนี้มันได้ยกระดับการโจมตีพิสัยไกลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับการโจมตีพิสัยไกลด้วยขีปนาวุธกล้อนที่มีอยู่ในปัจจุบันดูเหมือนว่าตอนนี้มีการยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของยูเครนหลากหลายรูปแบบที่มีอยู่ก่อนหน้านี้นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟลามิงโก้นะครับเป็นเนปจูนเป็นลองเนปจูนหรือว่าเป็น HREM นะครับ HREM 2ดูเหมือนว่าเริ่มมีการใช้งานเป็นชิ้นเป็นอันมีรายงานชัดเจนในการใช้งานโจมตีมากขึ้นก่อนหน้านี้ที่ออริออนนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่แคว้นพื้นที่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียมันก็จะอยู่ในโซนยุโรปเหนือเมืองเคิร์ดขึ้นไปเหนือคาคีฟขึ้นไปถ้าบินโดรนไปโจมตีกรุงมอสโกนี่แหละครับมันก็จะผ่านออริออนผ่านวอโรเนสขึ้นไปสถานการณ์ล่าสุดภายหลังการโจมตีด้วยฟลามิงโก้2ครั้งติดกันใน2สัปดาห์นี่แหละครับความเสียหายที่โอริออนนั้นดูเหมือนว่าพลังงานไฟฟ้าได้รับความเสียหายอย่างหนักมีการยืนยันชัดเจนว่ามีการใช้ฟลามิงโก้ในการโจมตีซึ่งถือเป็นปฏิบัติการครั้งแรกในการใช้ขีปนาวุธล่อนพิสัยไกลในการโจมตีเข้าไปในด้านลึกของรัสเซียก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานการใช้ลองเนปจูนจะโจมตีในพื้นที่บริเวณทะเลดำนะครับบริเวณแคว้นไครเมียรวมถึงครัสโดดาพื้นที่ในพื้นที่แถบนี้เป็นความรับผิดชอบของกองทัพเรือยูเครนเพราะนั้นมันจึงมีการใช้ลองเนปจูนในการโจมตีแต่ถ้าเป็นทางด้านตอนบนนี่แหละครับปฏิบัติการมันก็จะขึ้นอยู่กับหน่วยปฏิบัติการของพิเศษหรือว่า SBU การโจมตีที่เกิดขึ้นที่ออริออนยืนยันชัดเจนใช้ขีปนาวุธฟลามิงโก้ในการโจมตีซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธรุ่นแรกที่ฝ่าระบบป้องกัน ไปทำลายไปโจมตีในพื้นที่ตอนในของรัสเซียได้ ล่าสุดมันมีรายงานเมื่อไม่กี่วันเมื่อวานนี้นะครับไม่ใช่ไม่กี่วัน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันมีรายงานชัดเจนแล้วนะครับว่ามันมีรายงานการใช้ขีปนาวุธ ATACMS นะครับจำนวนอาจจะ5 ถึง 6 ลูกนี่แหละครับไปโจมตีฐานทัพบัญชาการสำคัญที่วอโรเนสท่านผู้ชมครับวอโรเนสนั้นถือว่าเป็นฐานปฏิบัติการสำคัญของทางฝั่งรัสเซีย มันจะมียุทธศาสตร์มากมายมีทั้งสนามบินนะครับมีกองกำลังทหารรัสเซียที่ประจำการในพื้นที่แถบนี้ ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเมืองหน้าด่านสำคัญ ก่อนที่จะทะลุทะลวงไปถึงมอสโก การโจมตีเมื่อวานนี้มีรายงานการยืนยันชัดเจนใช้ขีปนาวุธ ATACMS ซึ่งก็เป็นอาวุธของอเมริกา โจมตีเป้าหมายเป็นฐานทัพทางทหารนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะไปโจมตีที่ฐานฝึกทางทหารของทางฝั่งรัสเซียที่อยู่ในโวโรเนสความเสียหายตามภาพ คลิปวิดีโอที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับตามภาพนิ่งที่เรานำเสนอให้เห็น มันมีความเสียหายเกิดขึ้นในฐานบัญชาการฐานฝึกทหารของทางฝั่งรัสเซีย ท่านผู้ชมครับเสนาธิการทหารบกของยูเครนรายงานชัดเจนเลยนะครับว่ากองกำลังของตนนั้นได้ดำเนินการโจมตีครั้งใหญ่ในดินแดนของรัสเซียเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยใช้ขีปนาวุธ ATACMS หรือว่า AGM-140 เนี่ยนะครับซึ่งอเมริกาจัดหาให้ แม้ว่าจะยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดของการโจมตีได้แต่ Fighter Bomber นะครับซึ่งก็เป็น เว็บไซต์ของทางฝั่งสื่อทางทหารของรัสเซียได้รายงานนะครับว่าการโจมตีอ้างถึงที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันน่าจะมีขีปนาวุธที่ยิงจากยูเครน 5-6 ลูกนะครับใส่เขตโวโรเนสของรัสเซียเมื่อคืนที่ผ่านมา เป้าหมายมันก็เป็นฐานทัพทางทหารรัสเซีย ซึ่งมันก็เป็นฐานฝึกที่ โพโกโนโวนะครับซึ่งก็เป็นสนามฝึกทหารสำคัญของรัสเซีย กองทัพ ของยูเครนได้ปฏิบัติการโจมตีด้วย ATACMS นี่แหละครับ เกิดขึ้นหลังสุดมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นมันไปโจมตีโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ที่ไบอัน ความเสียหายดูเหมือนเหตุการณ์ครั้งนั้นนี่แหละครับ มันทำให้โรงงานต้องหยุดผลิตไปนะครับ อาจจะถึงปัจจุบันนี่แหละครับ อาจจะยังไม่สามารถกลับมาเป็นผลิตในเรื่องของอุตสาหกรรมทางทหารได้ เพราะว่าการใช้ขีปนาวุธ ATACMS นี่แหละครับ ความเสียหายมันจะมาก เพราะว่าหัวระเบิดที่มันหนักถึง 400 กิโลกรัม ท่านผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้อเมริกายังไม่มีการอนุมัติในการใช้งานขีปนาวุธของอเมริกาที่จัดให้ทางฝั่งยูเครน ATACMS ที่ใช้งาน 5-6 ลูกครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นสต็อกของอาวุธเก่าที่ยังหลงเหลือตั้งแต่ปี 2024 ซึ่งในสมัยรัฐบาลไบเดนนี่แหละครับไม่อนุญาตให้ยูเครน โจมตีเข้าไปในด้านลึกของรัสเซีย การโจมตีจะเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนตามแนวตะเข็บในพื้นที่แนวหน้าเท่านั้นเอง รวมถึงอาจจะเป็นพื้นที่ไครเมียนะครับที่มีการใช้ขีปนาวุธ ATACMS บ่อยครั้ง แต่ถ้าเป็นการโจมตีในเข้าไปพิสัยไกลในด้านลึกนี่แหละครับรัฐบาลไบเดนจะไม่อนุญาตครับท่านผู้ชมเพราะนั้นยูเครนก็เลยต้องใช้ขีปนาวุธของตัวเองในการโจมตีและพัฒนาจนขีดความสามารถมันมีประสิทธิภาพมากสุดในปัจจุบัน ซึ่งดูเหมือนว่าล็อตต่อไปนี่แหละครับอาวุธของอเมริกาอาจจะไม่มี ATACMS เลยแหละครับการส่งมาตอนนี้มีการพูดถึง Storm Shadow นะครับรวมถึงโทมาฮอคนะครับจากของทางฝั่งอเมริกา ที่ตอนนี้ก็กำลังรอการจดปลายปากกาจากทางฝั่งของทรัมป์เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเซ็นสักทีเพราะว่าทางฝั่งของ กระทรวงกลาโหมก็ยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ขัดข้องนะครับไม่มีปัญหาต่อสต็อกถ้าเผื่ออเมริกาหรือว่าทรัมป์นี่แหละครับจะส่งโทมาฮอคให้กับทางฝั่งของยูเครนตอนนี้มันก็รอแค่คำยืนยันนะครับปลายปากกาของทรัมป์แต่ดูเหมือนที่มีการเซ็นอนุมัติล่าสุด ดูเหมือนมีการขายล่าสุด มันไปเกิดขึ้นกับลูกจรวด Patriot ครับท่านผู้ชมสหรัฐอนุมัติการขาย Patriot มูลค่า 105 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเพื่อสนับสนุน Patriot SAM PAC-3 นะครับของยูเครนรวมถึงการอัปเกรดเครื่องยิงจาก M901 เป็น M903 นี่แหละครับเพื่อให้สามารถใช้ขีปนาวุธ PAC-3 ได้ นั่นหมายความว่าการจัดซื้อจัดจ้าง 105 ล้านเหรียญสหรัฐนี่นะครับมันเป็นการไปซื้อลูกจรวด Patriot เพราะนั้นการใช้งานการโจมตีในช่วงหลังภายหลังปฏิบัติการ shutdown หรือว่าการ sanction รัฐสภา มันยุติลงเมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนนี้ทั้งลูกจรวดลูกระเบิดงบประมาณจากทางฝั่งของทรัมป์นี่เลยครับมันจึงไหลทะลุทะลวงมาทางฝั่งของยูเครนล่าสุดการใช้งานในค่ำคืนนี้ถ้าเผื่อมีการใช้งานในเรื่องของการสกัดกั้นการโจมตีขนาดใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ตามรายงานมีการระบุการขึ้นบินของตู 160 ตู 95นี่เลยครับการใช้ Patriot ในวันนี้มันก็จะใช้งานได้อย่างสะดวกโยธิน เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับมันก็มีคำสั่งซื้อไปแล้ว105 ล้านเหรียญแต่การสั่งซื้อนี่เลยครับมันเป็นตัวเลขในเรื่องของราชการ แต่จริงๆแล้วขีปนาวุธ Patriot PAC-3 ลูกจรวดนี่แหละครับมันอาจจะมานอนที่ยูเครนพร้อมที่จะใช้ปกป้องของยูเครนในการต่อต้านการโจมตีด้วยขีปนาวุธขนาดใหญ่ จากกองกำลังขนาดใหญ่ของรัสเซียที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ท่านผู้ชมครับการกลับมาใช้งานขีปนาวุธ ATACMS ล็อตสุดท้าย 20 ลูกนี่แหละครับมันต้องได้รับการอนุญาตจากทางฝั่งรัฐบาลของทรัมป์ในการจะใช้งานได้ นั่นหมายความว่าตอนนี้รัฐบาลของทรัมป์ก็มีความชัดเจนเลยนะครับในเรื่องของการที่จะสนับสนุนยูเครนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ การเจรจากับปูตินมันสะดุดลงอันเนื่องมาจากว่า ไม่มีสัญญาณใดๆที่จะมีแนวโน้มในเรื่องของการยุติสงครามจากทางฝั่งของปูตินมันก็เลยทำให้ทรัมป์นี่แหละครับอเมริกาต้องเพิ่มการกดดันการคว่ำบาตรที่รุนแรงที่สุดดูเหมือนเป็นการคว่ำบาตร2บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ลอสเนปกับลุกออยรวมถึงการสนับสนุนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์จากเหตุการณ์ล่าสุดนี่แหละครับมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตอนนี้อเมริกาก็ต้องการกดดันรัสเซียโดยการโจมตีทำลายให้หมอบเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะยืนยันให้ปูตินนี่แหละครับเข้าสู่โต๊ะเจรจาแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ปูตินก็ยังรั้นนะครับยังพยายามดื้อดึงพยายามที่จะทำสงครามต่อไปเป้าหมายยังคงเป็นการยึดยูเครนต้องการยึดยุโรปต่อไปยูเครนนี่แหละครับปูตินประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าต้องยึดดอนบาสให้ได้ยึดยูเครนให้ได้สงครามจึงจะสิ้นสุดลงแม้ว่าสัญญาณการเจรจามันอาจจะเกิดขึ้นแต่การที่รัสเซียการที่ปูตินยังยืนยันจะยึดยูเครนให้ได้ยึดดอนบาสให้ได้โดยเฉพาะโปรคอฟนี่แหละครับมันจึงไม่มีสัญญาณใดๆที่ยูเครนจะตอบรับได้ดีกว่าการตอบโต้การตอบโต้ด้วย ATACMS ล่าสุดนี่แหละครับเป็นการยืนยันชัดเจนนะครับว่าระบบป้องกันภัยของรัสเซียที่อยู่ตามแนวพื้นที่แคว้นต่างๆตามแนวชายแดนต่างๆนั้นมันไม่มีอยู่แล้วนะครับการโจมตีการทะลุทะลวงการข้ามไปโจมตีนะครับในพื้นที่ลึกๆมันจึงเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายในสถานการณ์ปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ